คู่กับการก้าวสู่ชีวิตหลังโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะ ในงาน
ภาพโดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยเฉพาะการดูแลรัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ
การดำเนินงานตามประเด็นหลักขององค์การสหประชาชาติ เพื่อให้คนพิการสามารถมีโอกาสได้เข้าถึงและเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมจัดกิจกรรมในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการทำเสมอภาคในทุกภาคเช่นเดียวกับคนทั่วไป เป็นการเชิดชูเกียรติสนับสนุนด้านคนพิการ และคนพิการที่เป็นแบบ
ศักยภาพในทุกๆด้านไปพร้อมกันได้มีการกำหนดนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศเพื่อลดความ
เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคนให้กับหน่วยงานภาครัฐ และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจำนวน สิบห้าราย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดซึ่งจะส่งผลให้คนพิการได้รับโอกาสทางสังคมอย่างเท่าเทียม
กิจกรรมของขวัญของรางวัลเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาญจนบุรีความยินดีกับคนพิการต้นแบบที่ได้รับโล่ได้รับป้ายสัญลักษณ์สถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการ
ในงานที่รัก
หอสมุดแห่งค่ะ
ครับผม คุณรุ่งนภาผ้านกเอี้ยงนะครับได้รับการยก
เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาคนและพัฒนาชาตินะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะซึ่งนอกเหนือไปจากน้ำท่วมไฟไหม้นะคะผู้พิการติดเตียงผู้ป่วยผู้